สารคดีเป็ดแมนดาริน สัญลักษณ์แห่งความงามและความซื่อสัตย์ ในบรรดาสัตว์ปีกหลากหลายชนิดทั่วโลก เป็ดแมนดารินนับเป็นหนึ่งในนกน้ำที่โดดเด่นที่สุด ด้วยความงามของสีสันอันโดดเด่น และรูปทรงที่สง่างาม ความน่าหลงใหลในธรรมชาติของเป็ดแมนดารินไม่ได้มีเพียงแค่ลักษณะภายนอกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวิถีชีวิตและการแสดงออกซึ่งความซื่อสัตย์ในครอบครัวที่เป็นเอกลักษณ์ ลักษณะทางกายภาพ เป็ดแมนดารินเป็นหนึ่งในเป็ดที่มีสีสันสดใสมากที่สุดในโลก โดยเฉพาะในตัวผู้ที่มีขนสีสวยงามโดดเด่นด้วยสีส้มแดง เขียว และฟ้า ซึ่งแตกต่างอย่างมากกับเป็ดตัวเมียที่มีสีสันที่อ่อนกว่า เช่น น้ำตาลและเทา ซึ่งทำให้สามารถซ่อนตัวจากผู้ล่าในธรรมชาติได้ดี เป็ดตัวผู้จะมีพฤติกรรมที่โดดเด่นที่สุดในช่วงฤดูที่ผสมพันธุ์ โดยขนบริเวณปีกจะตั้งขึ้นเหมือนพัด และกระพือปีกเพื่อดึงดูดตัวเมีย ขณะเป็ดตัวเมียจะเลือกคู่ครองที่แสดงความแข็งแรงและสุขภาพที่ดีที่สุด นี่คือช่วงเวลาที่ธรรมชาติแสดงให้เห็นถึงความงดงามในด้านความสมบูรณ์และสุขภาพของสิ่งมีชีวิต ที่อยู่อาศัยและการกระจายพันธุ์ เป็ดแมนดารินมีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออก โดยเฉพาะในประเทศจีน ญี่ปุ่น และเกาหลี ในธรรมชาติมักพบในพื้นที่น้ำจืดเช่น ทะเลสาบ บึง และแม่น้ำที่ล้อมด้วยป่าหนาทึบเพื่อให้เป็ดสามารถสร้างรังได้อย่างปลอดภัย ในปัจจุบันการกระจายพันธุ์ของเป็ดแมนดารินมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนื่องจากมนุษย์นำเป็ดชนิดนี้ไปปล่อยในพื้นที่อื่นๆ เช่น ยุโรปและอเมริกาเหนือ ทำให้เป็ดแมนดารินเริ่มมีประชากรที่ขยายออกไปอย่างรวดเร็วในหลายภูมิภาค วงจรชีวิตและการดูแลครอบครัว หนึ่งในพฤติกรรมที่โดดเด่นของเป็ดแมนดารินคือ การผูกพันในคู่ชีวิต พวกมันมักมีพฤติกรรมซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง ซึ่งนับว่าเป็นสัญลักษณ์ที่หาได้ยากในนกหลายชนิด เมื่อผสมพันธุ์แล้ว เป็ดตัวเมียจะสร้างรังบนต้นไม้ที่สูงจากพื้นดิน โดยวางไข่ประมาณ เก้าถึงสิบสอง ฟอง หลังจากนั้นเป็ดตัวเมียจะเป็นผู้ฟักไข่ ในขณะที่ตัวผู้จะทำหน้าที่คอยปกป้องรังและครอบครัว เมื่อไข่ฟักเป็นตัวเป็ดน้อยจะกระโดดจากรังลงมาบนพื้นดิน ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่น่าทึ่ง เมื่อพวกมันได้ยินเสียงแม่เรียก แม้ว่ารังจะอยู่สูงจากพื้นดินหลายเมตร เป็ดน้อยสามารถกระโดดลงมาได้โดยไม่บาดเจ็บ จากนั้นเป็ดพ่อแม่จะนำนกน้อยไปยังแหล่งน้ำที่ปลอดภัย สัญลักษณ์แห่งความรักและความซื่อสัตย์ ในวัฒนธรรมจีนและญี่ปุ่น เป็ดแมนดารินถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง เนื่องจากพฤติกรรมที่มักอยู่เป็นคู่ตลอดเวลา รูปภาพและรูปปั้นของเป็ดแมนดารินมักใช้ในการตกแต่ง งานแต่ง หรือของขวัญเพื่อแสดงถึงความรักที่ยั่งยืนและชีวิตคู่ที่มั่นคง การอนุรักษ์ แม้เป็ดแมนดารินจะไม่ใช่สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ แต่ที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของพวกมันกำลังถูกคุกคามจากการพัฒนาเมืองและการทำลายป่า การสูญเสียพื้นที่แหล่งน้ำที่พวกมันอาศัยอยู่ ทำให้ความสำคัญของการอนุรักษ์ระบบนิเวศและพื้นที่ชุ่มน้ำมีความสำคัญอย่างมาก เพื่อให้เป็ดแมนดารินสามารถดำรงชีวิตได้ต่อไปในธรรมชาติ บทสรุป เป็ดแมนดารินเป็นสัญลักษณ์ของความงดงามตามธรรมชาติและความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ทางสังคม ความงดงามของพวกมันไม่ได้สะท้อนเพียงแค่สีสันที่สดใส แต่ยังรวมถึงความรักและความผูกพันที่ยั่งยืนต่อคู่ครอง การอนุรักษ์และการรักษาที่อยู่อาศัยของพวกมัน เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสวยงามและวัฒนธรรมที่เป็ดแมนดารินสื่อให้คงอยู่ต่อไปในอนาคต